สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในสัปดาห์ที่ หนึ่ง อาหารนานาชาติวันนี้ พาคุณผู้ชมมาที่ถนนรามอินทรา ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ชั้นหนึ่ง เพื่อลิ้มลองความอร่อยของอาหารจีนระดับภัตตาคาร ที่ภัตตาคารจีนฮองมินแห่งนี้แหละครับ ที่นี่เป็นภัตตาคารจีนที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ เพราะเป็นเจ้าแรกที่บุกเบิกการให้บริการภัตตาคารจีนใน shopping mall ครับ เรียกว่าอยากรับประทานเมื่อไหร่ก็สะดวกทันใจเลยครับ ซึ่งเมนูเด็ดของร้านก็คือ ปลากระพงทั้งตัวทอดสมุนไพร ที่เชฟลงมือทำที่ไร ก็ส่งกลิ่นหอมชวนน้ำย่อยทำงานทุกทีครับ แม่รสชาติจะเลิศขนาดไหน ก็ต้องตามคุณหรีดรพีพันธ์ไปเลยครับ
และวันนี้ค่ะหรีดยืนอยู่กับคุณอุ๋มปิ่นตุลาวัฒนภุกะนะคะ คุณอุ๋มค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จานนี้ได้ยินว่าเด็ดสุดๆ นั่นคือปลากระพงทอดสมุนไพรเด็ดยังไง
เด็ดเพราะว่าที่นี่ใช้ปลากระพงเป็นนะคะ และจะสังเกตไซส์อย่างแรกไซส์ใหญ่มาก
ค่ะ
อย่างที่สองพ่อครัวมีทีเด็ด
อืม ค่ะ
เป็นจานที่ขายดีที่สุดตลอด
อ่า
สิบห้า ปีนี้เลย
โอ้โห มันยังไงเหรอ ช่วยบอกหน่อยสิว่า เพราะหรีดเชื่อว่าแฟนๆอยากรู้ ปกติแล้วปลากระพงแบบนี้ต้องทานร้านอาหารไทย ปลากระพงทอดสมุนไพรแบบนี้จะมาอยู่ในร้านอาหารจีน สไตล์คนรุ่นใหม่ของสูตรฮ่องกงได้อย่างไร ค่ะ
อ่าสำหรับปลากระพงทอดสมุนไพรที่นี่นะคะก่อนอื่นเมนูฮองมินเนี่ยจะเป็นเมนูที่มีความหลากหลายแล้วก็ปรับให้ถูกกับรสชาติของคนไทย
ค่ะ ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยพ่อครัวเราจึงมีความสามารถในการทำเมนูทอดแบบจีน
ค่ะ
แต่ว่าคลุกเคล้าสมุนไพรไทยได้ถึงเครื่อง
อืม คือพูดง่ายว่าเอาใจแฟนๆคนไทยอย่างสุดฤทธิ์ที่เมื่อสักครู่คุณอุ๋มบอกว่าถูกปากคนไทยหรีดเห็นเล่มเมนูหรีดนึกว่าเป็น magazine นะคะคุณไม่ต้องนั่งเดาว่าคุณจะสั่งอาหารและไอ้หน้าตาอาหารจะเป็นอย่างไร คุณสามารถอ่านจากไบเบิลเล่มนี้ได้ทันทีนะคะ และนอกเหนือจากนั้นนี่ รูป
โอ้ควันขึ้นเลยค่ะ
ควันขึ้นฉลุยนะคะ นั่นคือเมนูขาห่านนะคะอบหมี่
ตัวนี้จะเป็นขาห่านโปแลนด์นะคะ เพราะฉะนั้นไซส์จะใหญ่เป็นพิเศษ
โอ้ โอ้ไม่ใช่ขาห่านธรรมดานะนี่ขาห่านโปแลนด์
อ่า
พ่อครัวของเขาทำกี่ครั้งกี่ครั้ง รสชาติเหมือนเดิม เหมาะสมที่จะเป็นอร่อยเลิศในวันนี้ค่ะ
ครับ อาหารรสชาติอร่อย สด สะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดรพีพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้นะคะเรื่องของปลาค่ะจะทำอย่างไรให้ปลานั้นกรอบนอกนุ่มใน ปลาต้องสดมาก่อนเลยอันดับสองน้ำมันต้องร้อนจัด สามนะคะวันนี้ค่ะรสชาตินะคะคือครบเครื่องเรื่องสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ใบมะกรูดและพริกไทยอ่อนทอดจนกรอบไม่ต้องเขี่ยทิ้งเลยนะคะสมกับความเป็นอร่อยเลิศในวันนี้ค่ะแล้วพรุ่งนี้นะคะเรากลับมาพบกันค่ะสวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ